ผมเปลี่ยนใจแล้ว
อ้าวเหรอครับ
มาได้ครึ่งทางครับเขาบอกไม่ไปแล้วสายหนึ่งพุทธมณฑลสายหนึ่งไม่ไปแล้วเขาบอกให้ผมมาที่ตลาดบางบัวทอง
เออ <laughs> ได้ครับ
โชเฟอร์ตกปากรับคำแต่ในใจของเขากลับร้อนรนเนื่องจากไม่เป็นไปตามแผนที่ได้ตกลงไว้กับตำรวจ
ผมก็นึกในใจจะทำยังไงดี เพราะว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจไปรออยู่ที่ พุทธมณฑลสายหนึ่งแล้ว
เป็นเพราะพฤติกรรมที่ชวนสงสัยของลูกค้าชาวเวียดนามทำให้ก่อนหน้านี้โชเฟอร์แท็กซี่ตัดสินใจเข้าแจ้งเรื่องไว้กับทางเจ้าหน้าที่
มันจะเป็นโน้ตบุ๊กมั่งฮะโทรศัพท์มือถือมั่งเครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรเนี่ยครับผม
เจ้าหน้าที่ตำรวจก็บอกว่าถ้าเกิดเขาโทรมาตอนไหนก็ โทรให้แจ้งผม แล้วก็ให้ผมเนี่ยไปกับพวกเขาตลอด
เมื่อผิดแผนโชเฟอร์พลเมืองดีจึงต้องหาทางที่จะบอกเจ้าหน้าที่ตำรวจถึงจุดหมายใหม่ของลูกค้ากลุ่มนี้
เดี๋ยวผมขออนุญาตโทรหาภรรยาหน่อยนะครับ ฮัลโหล แม่เหรอครับ วันนี้พ่อกำลังไปส่งผู้โดยสารที่พระรามเก้าอยู่อ่ะไม่ต้องรอพ่อกินข้าวนะเท่านี้ก็นะแม่พ่อกำลังขับรถอยู่ จ้าจ้า